วันนี้ฟูแก๊สจะพาทุกคนมารู้จักกับสุดยอดรถถังรัสเซียที่ถูกพัฒนาใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก กับ T-72B รุ่นล่าสุดที่ยังคงความแข็งแกร่งและเพิ่มเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไปอีกขั้น T-72B นั้นถือเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประวัติการใช้งานยาวนานและถูกพัฒนาต่อเนื่องมายาวนานหลายสิบปี โดยเวอร์ชั่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบให้สามารถรับมือกับการรบในยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แม้ว่า T-72 จะเริ่มผลิตมาตั้งแต่ช่วงยุค เจ็ดสิบ เอส แต่รัสเซียไม่เคยหยุดการอัปเกรดมันเลย โดยเฉพาะรุ่น T-72B ที่ได้เพิ่มระบบป้องกันใหม่ทั้งเกราะแบบ Reactive Armor รุ่นล่าสุดที่เรียกว่า Relic ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าเกราะ KONTAKT ห้า ที่ใช้ในรุ่นก่อนหน้าช่วยให้สามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะได้ดีขึ้น รวมถึงการป้องกันอาวุธต่อต้านรถถังอย่าง อาร์ พี จี และจรวดนำวิถีได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ในส่วนของอาวุธหลัก T-72B รุ่นใหม่ยังคงใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงและแม้แต่จรวดนำวิถีจากลำกล้องได้ ซึ่งทำให้มันยังสามารถสู้กับรถถังหลักของชาติตะวันตกได้อย่างสูสี นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดอยู่ด้านบนของป้อมปืนเพื่อรับมือกับภัยจากทางอากาศและทหารราบได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปในรุ่น สองพันยี่สิบหก คือระบบควบคุมการยิงและเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมาย ที่มีการติดตั้งระบบ Thermal Imaging รุ่นใหม่และระบบเลเซอร์สำหรับระยะยิงอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำมากขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีหมอกหรือฝุ่นหนา ระบบเครื่องยนต์ใน T-72B สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี เก้า สอง เอส สอง เอฟ ที่ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าช่วยให้รถถังมีความเร็วสูงสุดบนถนนประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถข้ามสิ่งกีดขวางหรือพื้นที่สมบุกสมบันได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน แม้จะยังคงมีขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับรถถังตะวันตก เช่น เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ Leopard สอง แต่ข้อดีของ T-72B คือความคล่องตัวน้ำหนักเบาและต้นทุนต่ำทำให้สามารถผลิตจำนวนมากและบำรุงรักษาได้ง่าย เหมาะกับสงครามสมัยใหม่ที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็วและใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ในภาพรวม T-72B รุ่น สองพันยี่สิบหก คือรถถังที่ปรับตัวได้กับทุกสนามรบ มีความทนทานเคลื่อนที่รวดเร็วและยังสามารถสู้กับรถถังยุคใหม่ได้อย่างไม่เป็นรอง แม้ว่าจะไม่ใช่รถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก แต่ด้วยการอัปเกรดที่ต่อเนื่องและการใช้งานที่แพร่หลาย มันยังคงเป็นกำลังสำคัญในกองทัพรัสเซีย และมีแนวโน้มจะถูกส่งออกไปยังพันธมิตรอีกหลายประเทศทั่วโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟูแก๊สเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถถังยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจอีกเพียบ แล้วเจอกันคลิปหน้า